ทักทายท่านสมาชิก และนักลงทุนทุกท่านของเจมส์บอลเต็งมาอยู่ด้วยกันเช่นเคยครับกับการพูดคุยแนวทางยิงเล็งชี้เป้าบอลเด็ดเจ็ดคู่ประจำพฤหัสสิบหกพฤศจิกายนครับก่อนอื่นฝากทุกท่านกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้กับอีกหนึ่งช่องทาง YouTube Channel ช่องใหม่ช่องนี้ของเจมส์บอลเต็งกันหน่อยนะครับเริ่มที่ผลงานล่าสุดครับแนวเต็ง วี ไอ พี ทำงานเข้าเป้าทั้งสองแนวที่จัดส่งไม่พลาดเป้าครับทีมชาติคองโกแล้วก็เบลเยียมและก็ต่อเนื่องด้วยการสรุปผลงานแนวเต็ง วี ไอ พี จากเจมส์ช่วงประมาณสองสัปดาห์ตั้งแต่ปลายเดือนที่แล้วนะครับลากยาวมาถึงช่วงสุดสัปดาห์ล่าสุดผลประกอบการแนว วี ไอ พี ก็เป้าเป็นประจำและก็บวกทำกำไรครับจะส่งแนวเล็งเป้าให้สมาชิกไปทั้งหมดสามสิบแนวมีพลาดเป้าเก้าเจ้าสี่แล้วก็บวกเข้าเป้าไปถึงสิบเจ็ดตัวนะครับแม่นยำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แนวทางดีๆแบบนี้ใครท่านไหนสนใจแอดไลน์มาหาเจมได้เลยครับ ไอ ดี แอท ไซน์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเครื่องหมายแอดนำหน้าตามด้วย ศูนย์ เจ็ด เจ บี เจมบอกได้เลยครับยินดีเป็นอย่างยิ่งมากๆฮะที่จะได้ต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านร่วมมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับ ได้เวลามาสตาร์ทเริ่มต้นพูดคุยกันเลยครับเล็งบอลเด็ดทั้งหมดเจ็ดเกมการแข่งขันสามคู่แรกครับจากคัดยูโรและอีกสี่คู่หลังมาจากคัดบอลโลกเรามาดูเกมคัดยูโรกันก่อนเลยนะครับซึ่งกับเบรกทีมชาติคราวนี้นะฮะเราก็จะได้ทราบทั้งหมดทุกทีมแล้วนะฮะที่จะได้ผ่านเข้าไปสู่รอบสุดท้ายที่เยอรมันของยูโร สองพันยี่สิบสี่ มาดูที่กรุ๊ป J ครับเกมคู่แรกสโลวาเกีย ฟีฟ่า ranking อันดับที่ห้าสิบเปิดสนามรังเหย้าครับรับการมาเยือนของไอซ์แลนด์ ฟีฟ่า ranking อันดับที่หกสิบเจ็ดเตะตีสองสี่สิบห้านาทีดูผลงานฟอร์มภาพรวมที่ผ่านมาห้าเกมล่าสุดของสโลวาเกียนะครับพวกเขานั้นชนะทั้งหมดสามเกมแล้วก็แพ้สองล่าสุดคือการบุกไปเชือดลักเซมเบิร์กมา ศูนย์หนึ่ง การนำเงินเข้าเป้าสามเจ๊งราคาไปสองเกมครับสกอร์รวมไปทาง under มากกว่าส่วนทีมชาติไอซ์แลนด์นะฮะห้าเกมล่าสุดแพ้สองชนะสองและเสมอหนึ่งช่วงหลังมานี้ก็เร่งเครื่องโกยแต้มขึ้นมานะครับทำให้แอบมีลุ้นที่จะไปสู่รอบสุดท้ายขณะที่การทำเงินก็เข้าเป้าสามเกมเจ๊งราคาไปสองสกอร์รวมก็เหมือนทางฝั่งเจ้าบ้านสโลวาเกียเลยนะครับไปทาง under มากกว่าสถิติปุ่มหลังครับพบเจอกันที่ผ่านมาสี่ครั้งสโลวาเกียชนะไปสองเสมอหนึ่งแล้วก็เป็นชัยชนะของไอซ์แลนด์หนึ่งครั้งขยับมาดูในส่วนของเรทราคาเปิดเลยนะครับต่อรองเปิดออกมาสโลวาเกียเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูกล่าสุดปรับตัวขยับมาอยู่ที่ครึ่งควบกระแสการไหลของค่าน้ำผลตอบแทนนะครับฝั่งของสโลวาเกียปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยส่วนใหญ่และฝั่งของไอซ์แลนด์มีการปรับตัวที่ลดลงโดยส่วนใหญ่ตอนนี้ภาพรวมฝั่งของไอซ์แลนด์ผู้มาเยือนครับจ่ายน้อยกว่าสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกควบเพิ่มเติมกับสถิติเรทราคาเดียวกันย้อนหลังนะฮะสโลวาเกียครับเข้าเป้าต่อเนื่องมาสามเกมติดแล้วนะครับแต่ที่ไอซ์แลนด์ก็ดูดีครับเข้าเป้าสามเกมเจ๊งสองเหมือนกับทางฝั่งเจ้าบ้านด้านสกอร์รวมครับสโลวาเกียลากต่ำ under ทุกนัดส่วนไอซ์แลนด์นั้นออก over มากกว่าพูดถึงสถานการณ์ของกรุ๊ป J ก่อนนะครับตอนนี้ทีมที่จองตั๋วไปแล้วหนึ่งที่นั่งก็คือทางด้านทีมชาติโปรตุเกสหลังจากที่สามารถคว้าชัยได้ทั้งแปดเกมติดที่เหลืออีกหนึ่งโควต้าครับว่ากันตามทฤษฎีเหลือลุ้นสามทีมนั่นก็คือสโลวาเกีย ไอซ์แลนด์ และก็อีกหนึ่งทีมชาติคือลักเซมเบิร์ก แต่ถ้าเรามองตามความเป็นจริงนะครับ โอกาสที่ลักเซมเบิร์กหรือไอซ์แลนด์จะสอดแทรกไปได้เนี่ย เจมต้องขออนุญาตใช้คำว่าปาฏิหาริย์เลยแหละครับ เพราะจากการที่ผลของเกมนัดนี้นะครับสโลวาเกียเก็บได้แค่หนึ่งแต้มก็จะเป็นการการันตีตั๋วเข้าไปสู่รอบสุดท้ายที่เยอรมันทันที ทีมชาติไอซ์แลนด์ครับ ถ้ายังต้องการลุ้นถึงนัดสุดท้ายวันนี้ต้องบุกมาชนะเท่านั้น ซึ่งไม่ใช่งานที่ง่ายเลยแหละครับ แม้ผลงาน สองสาม นัดหลังมาจะทำได้ดีขึ้นเจมคิดว่าท้ายที่สุดผลการแข่งขันของคู่นี้นะครับจะเกิดขึ้นได้แค่ สอง กรณีเท่านั้น นั่นคือจบเจ๊ากันไป และอีกหนึ่งกรณีครับด้วยความกดดันที่ตอนนี้ไปอยู่ทางฝั่งไอซ์แลนด์ครับอาจจะเป็นฝ่ายที่เพลี่ยงพล้ำแล้วก็ผิดพลาดมากไปเอง สุดท้ายก็แพ้แล้วก็การันตีการตกรอบ และยิ่งไปกว่านั้นครับทีมชาติไอซ์แลนด์ถือว่าเป็นทีมชาติที่มีผลงานนอกบ้านไม่ค่อยจะสู้ดีนักทำให้เกมนัดนี้ครับเป็นเจมส์นะครับจะเลือกวางเป้าไปที่สโลวาเกีย คุณภาพโดยรวมพวกเขาดูดีกว่าอีกทั้งเกมวันนี้ครับได้รับเสียงเชียร์ support จากแฟนบอลหลังจากครบ เก้าสิบ นาทีก็น่าจะคว้าชัยฟาด สาม แต้มพร้อมการันตีคว้าตั๋วไปสู่รอบสุดท้ายยิงเล็งชี้เป้าตามนี้นะครับวางที่เจ้าบ้านสโลวาเกียครับโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่ สาม ดาวครึ่ง เล็งบอลเด็ดคู่ที่สองครับเรายังคงอยู่ที่กรุ๊ป J นะฮะอีกคู่หนึ่งที่ลงเตะพร้อมกันตีสองสี่สิบห้านาทีทีมชาติลักเซมเบิร์กครับ FIFA ranking อันดับที่ แปดสิบเจ็ด เปิดรังเหย้านะครับรับการมาเยือนของบอสเนียแอนด์เฮอร์เซโกวีนา FIFA ranking อันดับที่ หกสิบสาม มาดูผลงานภาพรวม ห้า เกมล่าสุดของทางฝั่งลักเซมเบิร์กก่อนนะครับ พวกเขานั้นมีชนะ สอง เกม แพ้ สอง และเสมอ หนึ่ง เกมล่าสุดคือการพลาดท่าพ่ายคาบ้านนะครับต่อสโลวาเกีย ศูนย์หนึ่ง ซึ่งก็ถือว่าเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญมากๆครับ ส่งผลให้ทางด้านลักเซมเบิร์กโอกาสไปสู่รอบต่อไปยากมากยิ่งขึ้น ในส่วนของการทำเงินเข้าเป้า สาม เกมแพ้ราคา สอง สกอร์รวมไปทาง under มากกว่า ส่วนทางฝั่งทีมชาติบอสเนียนะครับ พวกเขานั้น ห้า เกมล่าสุดแพ้ไป สาม เกมและชนะ สอง นัดล่าสุดที่ผ่านมาครับพ่ายคาบ้านเละตุ้มเป๊ะต่อทางด้านโปรตุเกส ผลประกอบการไม่ดีเลยครับ เจ๊งเรียบทุกเกม ขณะที่สกอร์รวมนั้นไปทาง under มากกว่า over ดูปุ่มหลังครับคู่นี้พบเจอกันมา แปด ครั้ง ลักเซมเบิร์กเคยชนะหนเดียวครับที่เหลือเป็นชัยชนะของทางฝั่งบอสเนียหมดเลย ในส่วนของเรทต่อรองเกมนี้ครับเป็นทางด้านบอสเนียนะฮะต่อเสมอในราคาล่าสุดไม่มีการขยับจากเรทเปิด ในส่วนของค่าน้ำผลตอบแทนนะครับกระแสทิศทางการไหลไม่ชัดเจนครับทั้งสองฝั่งยังคงมีจุดที่ปรับขึ้นลง แต่อย่างไรก็ตามจากตัวเลขณเวลานี้ครับภาพรวมฝั่งของบอสเนียนั้นจ่ายน้อยกว่า และในส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำ over under อยู่ที่ สอง ลูกควบ ด้านข้อมูลเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับลักเซมเบิร์กนะฮะเข้าเป้าแค่หนึ่งครับเจ้าสองแล้วก็เจ๊งหนึ่งเกมจากข้อมูลที่มีขึ้นมาสี่เกมนะฮะฝั่งทีมชาติบอสเนียครับมีเข้าเป้าหนึ่งเกมเท่านั้นเหมือนกันครับแล้วก็เจ้าราคาสองเจ๊งไปสองในส่วนของสกอร์รวมทั้งสองชาติต่างก็มาทางสกอร์ต่ำ under มากกว่าเหมือนกัน สำหรับเกมนี้ครับอย่างที่เจมได้บอกไปตอนสรุปช่วงท้ายของคู่แรกโดยการที่ลักเซมเบิร์กตามทฤษฎีแล้วพวกเขายังมีโอกาสไปต่อได้เกมนั้นนี้ไฟบังคับสถานเดียวครับพวกเขาต้องคว้าสามแต้มให้ได้ก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยไปว่าลุ้นผลการแข่งขันคู่ของสโลวาเกียอีกครั้งหนึ่งฉะนั้นเจมมองว่าทางลักเซมเบิร์กครับพวกเขามีแรงจูงใจมากกว่าเพราะทีมชาติบอสเนียไม่มีลุ้นอะไรแล้วล่ะครับเหลือเพียงแค่เล่นให้ครบตามโปรแกรมแม้ head to head ที่ผ่านมาครับลักเซมเบิร์กจะเป็นรองบอสเนียมากๆแต่ด้วยการคัดยูโรหนนี้ครับยกแรกลักเซมเบิร์กบุกไปชนะบอสเนียมาได้วันนี้กลับมาเล่นในบ้านอีกทั้งความต้องการแต้มก็มีสูงมองดูแล้วมีสิทธิ์เลยล่ะครับที่ลักเซมเบิร์กจะสามารถปิด job คว้าสามคะแนนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฮะถือว่าเป็นคู่ที่มีความเสี่ยงครับที่ผ่านมาทางบอลของบอสเนียนั้นคมการพลาดมาก่อนที่บ้านของตัวเองออกมาเยือนในวันนี้พวกเขาคงไม่อยากจะพลาดซ้ำและอีกจุดหนึ่งนะครับที่เจมมองด้วยการที่บอสเนียครับพวกเขาไม่ต้องลุ้นอะไรความกดดันต่างๆก็จะไม่มีครับเจมมองว่าเป็นผลดีทางอ้อมฮะที่จะส่งผลให้ทัพนักเตะของบอสเนียนะครับคายศักยภาพการเล่นออกมาได้อย่างเต็มที่ไร้ความกดดันสรุปว่าเป็นบอลที่เข้าข่ายบอลสามหน้าเลยครับอันต่อรองไม่แนะนำฮะส่วนตัวเกมคู่นี้เจมหันไปมองทางด้านสกอร์รวมครับก็โดยการที่ทั้งคู่ครับต่างมีเกมรุกที่ฝืดเหมือนกันเชื่อว่าทั้งเกมประตูไม่น่าเกินสองลูกดีไม่ดีครับฝ่ายไหนที่ยิงได้มีสิทธิ์เป็นประตูโทนที่ส่งให้ฝั่งนั้นคว้าสามแต้มไปเลยแบบนี้ก็จัดสิครับสกอร์ต่ำ under ฮะโดยเจมติดดาวให้อยู่ที่สี่ดาวครับ เล็งโมเดลคู่ที่สามครับจะเป็นคู่สุดท้ายของโปรแกรมคัดยูโรที่เจมหยิบมาพูดคุยในวันนี้นะฮะ ซึ่งก็เตะพร้อมกันอีกนะครับตีสองสี่สิบห้านาทีแต่ว่าคราวนี้เรา move ไปกันที่กรุ๊ป G ทีมชาติมอนเตเนโกรครับ FIFA Ranking อันดับที่เจ็ดสิบรับการมาเยือนของทางด้านลิทัวเนีย FIFA Ranking อันดับที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่นะครับ เรามาดูฟอร์มภาพรวมนะฮะห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาเจ้าบ้านทีมชาติมอนเตเนโกรครับพวกเขานั้นชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมล่าสุดคือการบุกไปพ่ายเซอร์เบียมา สามหนึ่ง ส่วนการทำเงินไม่ค่อยสวยนะครับมีเข้าเป้าแค่หนึ่งเกมที่เหลือเจ๊งราคาสกอร์รวมพาทะลุออกสูงโอเวอร์ทุกนัดฝั่งทีมชาติลิทัวเนียครับห้าเกมล่าสุดชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้สองล่าสุดคือการเปิดบ้านเจ๊ากับฮังการีเดือดเดือดสองประตูต่อสองการทำเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยแหละครับเข้าเป้าไปสามเจ๊าราคาหนึ่งมีหลุดเจ๊งแค่หนึ่งเกมซึ่งเป็นการหลุดเจ๊งแค่ครึ่งเดียวด้วยและสกอร์รวมนั้นไปทางโอเวอร์มากกว่าสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาครับสามครั้งลิทัวเนียยังไม่เคยเอาชนะได้นะครับดีที่สุดคือการยันเจ๊าไปหนึ่งครั้งนอกนั้นเป็นชัยชนะของมอนเตเนโกรในส่วนของเรทราคาแฮนดิแคปครับราคาเปิดทีมชาติมอนเตเนโกรเจ้าบ้านครับต่อลูกควบล่าสุดปรับตัวขยับไหลมาอยู่ที่ลูกครึ่งคะแนนผลตอบแทนภาพรวมนะครับฝั่งของมอนเตเนโกรนั้นจ่ายสูงกว่าหมายเหตุว่าที่เรทราคาขยับมาที่ลูกครึ่งนะครับก็จะจ่ายเป็นน้ำล้นเลยแหละครับส่วนในจุดที่เรทราคาคงที่ฮะค่าน้ำของฝั่งมอนเตเนโกรปรับตัวลดลงน้ำแห้งลงมาพอสมควรครับตัวเลขต่ำสุดไหลลงมาแตะเพียงแค่ ศูนย์จุดเจ็ดหก และในส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกครึ่งดูเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับห้าเกมที่เรทเปิดลูกควบมอนเตเนโกรเข้าเป้ามากกว่านะครับแต่ว่ามาหลุดเจ๊งในสองนัดหลังลิทัวเนียเข้าเป้าน้อยกว่าก็จริง แต่ว่าเข้าเป้ามาแล้วใน สอง นัดหลังสุดนะครับ สกอร์รวมทั้ง สอง ทีมที่ rate สอง ลูกควบนะฮะ ต่างก็ออกไปทาง under มากกว่าเหมือนกันมาว่ากันถึงสถานการณ์ของกรุ๊ป G กันก่อนนะครับ ยังไม่มีทีมไหนที่การันตีตั๋วไปสู่รอบสุดท้ายได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่จ่าฝูงของกรุ๊ปอย่างฮังการีโอกาสสูงที่สุด ส่วนเซอร์เบียและมอนเตเนโกรเนี่ยส่วนตัวจะมองว่ายังมีโอกาสสลับสับเปลี่ยนได้ครับสำคัญคือนัดนี้ถ้ามอนเตเนโกรคว้า สาม แต้มได้ทำให้แต้มนั้นขยับไปไล่เซอร์เบียเหลือแค่ สอง แต้มเท่านั้น แล้วก็จะไปลุ้นกันอีกทีกับการลงเตะนัดสุดท้ายพร้อมกัน ขณะที่ทางด้านทีมชาติลิทัวเนียก็ไม่มีลุ้นแล้วล่ะครับ ตกรอบเป็นที่เรียบร้อย มองแล้วเกมนี้ไม่น่าจะมีอะไรมากครับมอนเตเนโกรเหนือกว่าแถมวันนี้ได้เตะในบ้าน บวกกับแรงจูงใจครับความต้องการแต้มที่สูง พวกเขานั้นต้องการ สาม คะแนนเต็มครับ เพื่อบีบทางด้านเซอร์เบีย แล้วคอยไปลุ้นกันต่ออีกทีนะฮะ ในอีกประมาณ สี่ วันข้างหน้ากับนัดสุดท้าย สรุปเกมนี้ครับ ต้องวางเป้าไว้ที่ทีมต่อเจ้าบ้านมอนเตเนโก แม้ราคาจะแอบแรงไปนิด แต่เจมก็ทำใจอยู่ฝั่งบอลรองไม่ไหวจริงๆครับโดยการที่ลิทัวเนียครับ ผลงานยามเป็นอาคันตุกะไม่ดี ส่วนใหญ่มักจะปราชัยกลับบ้านด้วยการที่ตีนบอร์ดยิงประตูเจ้าบ้านไม่ได้ด้วยนะครับเชื่อว่าเกมนี้ท้ายที่สุดมอนเตเนโกยิงผ่านเรทราคาไปได้ ตามนี้ฮะมาลุ้นกันกับทางฝั่งเจ้าบ้านมอนเตเนโกครับ โดยเจมติดดาวให้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ เดินทางกันต่อกับเล็งบอลเด็ดคู่ที่ สี่ move ไปกันที่โซนอเมริกาใต้นะครับ คัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก เกมคู่นี้ฮะถือว่าเป็นคู่ใหญ่เลยแหละครับ ที่สนามเอสตาดิโออัลเบโดโคเซอาร์มันโด ทีมชาติแชมป์โลกนะครับ ฟ้าขาวอาร์เจนตินาฟีฟ่า ranking อันดับที่ หนึ่ง รับการมาเยือนของทางด้านอุรุกวัยฟีฟ่า ranking อันดับที่ สิบห้า จะทำการแข่งขันช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าตามเวลาของประเทศไทยบ้านเราครับ มาดูในส่วนของฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทางด้านทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินา ยังคงร้อนแรงต่อเนื่องครับ ชนะไม่หยุด แถมตั้งแต่จบบอลโลกนัดชิงมานะครับ อาร์เจนตินาไม่เสียประตูให้ทีมไหนอีกเลย นี่คือจุดที่น่าสนใจมากๆครับ โดยเกมล่าสุดนั้นบุกไปชนะเปรูมาได้ ศูนย์สอง แต่อย่างไรก็ตามครับ การทำเงินก็ไม่ค่อยดีนัก มีเจ๊งราคาไป สาม เกม เข้าเป้า สอง สกอร์รวมลากออกต่ำ under ส่วนใหญ่ มาดูทางทีมชาติอุรุกวัยบ้างครับ ห้า เกมล่าสุดแพ้ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และชนะ สาม เกมนัดล่าสุดถือว่าเป็นผลงานที่เยี่ยมเลยแหละครับ เปิดบ้านเอาชนะทีมชาติบราซิลมาได้ สองศูนย์ การทำเงินเข้าเป้า สาม เกม แพ้ราคาไป สอง สกอร์รวมนั้นจะทะลุออกสูงโอเวอร์มากกว่า under ในส่วนของสถิติการพบเจอกันที่ผ่านมาครับ ข้อมูลขึ้นมา สิบ ครั้ง อาร์เจนตินาเหนือกว่าครับชนะไป หก เสมอ สาม และอุรุกวัยนั้นเคยชนะแค่ครั้งเดียว หนึ่งเดียวที่สามารถคว้าชัยเหนืออาร์เจนตินาได้นะครับ เกิดขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งสาม ครับ วันนั้นเฉือนชนะไป สามสอง มาดูกันต่อในส่วนของเรทราคาแฮนดิแคปครับ ราคาเปิดอาร์เจนตินาต่อ หนึ่ง ลูก ล่าสุดยังไม่เปลี่ยนแปลงค่าน้ำผลตอบแทนกระแสการไหลโดยส่วนใหญ่ฝั่งของอาร์เจนตินาปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ มีหลายจุดเริ่มที่จะจ่ายเป็นน้ำล้น ส่วนของสกอร์รวมสูงต่ำขยับปรับตัวไหลลงมาเหลือ สอง ลูกควบ เจมให้ความเห็นนิดหนึ่งฮะ ตารางราคาเนี่ย ส่วนตัวเจมมองว่าเรื่องของเรทตอบแทนนะครับ มันไหลปรับตัวแปลกๆนิดหนึ่งเพราะในมุมของเจมเนี่ย อาร์เจนตินาเล่นในบ้านครับต่อหนึ่งเม็ดสถิติที่ผ่านมาก็ข่มเจมคิดว่าค่าน้ำของอาร์เจนตินาเนี่ยควรจะปรับตัว drop ลงด้วยซ้ำไปครับถ้า rate ราคาไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะฮะทีนี้ครับเรามาดูเรื่องของสถิติย้อนหลังครับ rate ราคาเดียวกันที่หนึ่งลูกอาร์เจนตินาครับมีหลุดเจ๊งหนึ่งเกมที่เหลือเข้าเป้าสามเจ้าราคาหนึ่งฝั่งอุรุกวัยครับไม่ทำเงินเลยนะครับเจ้าไปสามเจ๊งสองสกอร์รวมทั้งสองทีมต่างก็ออกไปทาง under ซะส่วนใหญ่สำหรับเกมนี้นะครับด้วยการโคจรมาพบเจอกันของสองชาติที่ถือได้ว่าเป็นชาติยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลทีมชาติอาร์เจนตินาก็ยังโชว์ฟอร์มได้สมราคาเบอร์หนึ่งของโลกขณะที่อุรุกวัยครับนัดล่าสุดก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมครับโค่นบราซิลมาได้เชื่อได้เลยว่าเกมนัดนี้สนุกแน่นอนครับและน่าติดตามแต่ก็อย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นะครับการไหลของผลตอบแทนค่าน้ำดูแปลกนิดหนึ่งเอาเป็นว่าท้ายสุดเจมจะวิเคราะห์ชี้เป้าอย่างไรครับเจมจะไปทำการบ้านมาอย่างละเอียดด้วยการที่เจมคัดคู่นี้เป็น วี ไอ พี ประจำวันใครต้องการแนวทางคู่นี้ฮะ มาตามกันต่อได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี ของเจมมีเครื่องหมายแอดนำหน้าครับตามมาด้วย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ at sign ตามด้วย ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ บี ครับ เกมถัดมาครับเล็งบอลเด็ดคู่ที่ห้าการพบเจอกันระหว่างทางด้านทีมชาติโคลอมเบียฟีฟ่า ranking อันดับที่สิบเจ็ดครับรับบทเจ้าบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติบราซิลฟีฟ่า ranking อันดับที่สามฟาดแข่งกันที่สนามเอสตาดิโอเมโทรโปลิตาโนโรเบโตเมเลนเดสนะครับเตะช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าเหมือนกันฟอร์มผลงานห้าเกมหลังสุดที่ผ่านมาของเจ้าบ้านโคลอมเบียครับพวกเขานั้นไม่มีปราชัยเลยนะครับเหนียวแน่นฮะชนะไปสองแล้วก็มาเจ้าสามเกมติดจุดที่เด่นมากๆก็คือเรื่องของเกมรับครับห้าเกมหลังสุดมีเสียประตูแค่นัดเดียวส่วนของการทำเงินไม่ค่อยจะดีนักเจ๊งราคาไปสามเข้าเป้าสองส่วนของสกอร์รวมครับลากออกต่ำ under ส่วนใหญ่ทางฝั่งทีมชาติบราซิลบ้างครับห้าเกมล่าสุดพวกเขานั้นแพ้สองเกมชนะสองและเสมอหนึ่งเกมล่าสุดคือการบุกไปพ่ายอุรุกวัยมา สองศูนย์ ผลประกอบการไม่ดีครับเข้าเป้าแค่หนึ่งเกมเจ๊งราคาไปสี่สกอร์รวมออก under มากกว่าซึ่งตอนนี้สามเกมหลังสุดลากออกต่ำ under ทั้งหมดการพบเจอกันที่ผ่านมาครับสิบครั้งหลังนี่นะฮะเสมอกันไปสามบราซิลชนะหกโคลอมเบียชนะได้แค่ครั้งเดียวหนสุดท้ายที่เจอกันที่บ้านของโคลอมเบียครับจบเจ้ากันไปแบบจืดๆศูนย์ประตูต่อศูนย์เรทราคาเกมนี้ครับราคาเปิดบราซิลผู้มาเยือนต่อครึ่งลูกล่าสุดปรับตัวไหลลงมาเหลือต่อปอปอการไหลของผลตอบแทนค่าน้ำฝั่งของทีมชาติบราซิลโดยส่วนใหญ่ปรับตัวเพิ่มขึ้นส่วนฝั่งของโคลอมเบียเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนครับเอาเป็นว่าภาพรวมการจ่ายผลตอบแทนทั้งสองฝั่งถือว่าไม่ต่างกันมากนักและในส่วนของสกอร์รวมครับอยู่ที่สองลูกการจ่ายผลตอบแทนฝั่งสกอร์สูง over ปรับตัวลดลงแล้วก็จ่ายน้อยกว่าฝั่งของสกอร์ต่ำ under ที่มีในหลายๆจุดนะครับจ่ายเป็นน้ำล้นย้อนกลับมาดูข้อมูลครับ rate ราคาเดียวกันย้อนหลังที่ rate เปิดครึ่งลูกทีมชาติโคลอมเบียครับมีข้อมูลขึ้นมาหนึ่งเกมซึ่งเป็นการเจ๊งแพ้ราคาไปฝั่งทีมชาติบราซิลครับห้าเกมเข้าเป้าสามเจ๊งราคาสองในส่วนของสกอร์รวมครับทั้งสองทีม ออก under ส่วนใหญ่เหมือนกันทีมชาติบราซิลชัดเจนเลยแหละฮะไป under ทุกเกมมาวิเคราะห์เกมนี้กันเลยนะครับแม้ว่าปุ่มหลังที่ผ่านมาครับสถิติต่างๆเนี่ยจะชี้ชัดว่าบราซิลเหนือกว่าแต่อย่างไรก็ตามครับถ้ามองเกมที่ทีมชาติบราซิลนะครับมาเยือนโคลอมเบียบอกได้เลยไม่ใช่งานที่ง่ายครับเจ้าบ้านโคลอมเบียครับพวกเขามีดีพอที่พร้อมจะมีแต้มสามครั้งหลังสุดที่บราซิลมาเยือนที่นี่ครับจบเจ๊ากันไปทั้งหมดและสกอร์รวมก็ลากออกต่ำ under ทั้งหมดด้วยนะฮะประจวบกับสองนัดหลังสุดของทีมชาติบราซิลพวกเขาเก็บได้แค่แต้มเดียวดูเหมือนว่าทีมชาติเจ้าของอันดับ FIFA Ranking อันดับที่สามจะไม่แข็งแกร่งเหมือนเมื่อก่อนผลงานดู drop ลงไปนะครับยิ่งทีมชาติโคลอมเบียเหนียวแน่นไม่แพ้มาอย่างยาวนานเกมนี้ครับเจมส์ชอบทีมชาติโคลอมเบียครับแต่อีกหนึ่งจุดที่เจมส์คิดว่าน่าจะทำเงินเข้าเป้าได้ด้วยคือเรื่องของสกอร์ต่ำ under สรุปเลยฮะยิงเล็งชี้เป้าวางบอลรองเจ้าบ้านโคลอมเบียครับเพิ่มเติมอย่าลืมติดสกอร์ต่ำด้วยนะฮะเกมนี้ครับเอาดาวจากเจมไปที่สี่ดาวครึ่งครับ เล็งโมเดลคู่ที่หกครับจะเป็นคู่สุดท้ายนะฮะจากโซนอเมริกาใต้โปรแกรมคัดบอลโลกนะครับเตะ เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีการพบเจอกันระหว่างทางด้านทีมชาติชิลีครับ FIFA Ranking อันดับที่สามสิบเจ็ด เปิดสนามรังเหย้าเอสตาดิโอโมนูเมนทัลดาบิดอาเรยาโนรับการมาเยือนของทางด้านปารากวัยครับ FIFA Ranking อันดับที่ห้าสิบสาม เรามาดูผลงานย้อนหลังครับห้าเกมหลังสุดของทางฝั่งชิลีกันก่อนผลงานไม่ค่อยดีนะครับมีชนะหนึ่งเกมที่เหลือแพ้สองและเสมอสองล่าสุดบุกไปพ่ายกับเวเนซุเอลามาถึง สามศูนย์ ส่วนการทำเงินครับเข้าเป้าสองเจ๊งราคาไปสามเกมสกอร์รวมไปทาง under มากกว่าทางทีมเยือนปารากวัยครับผลงานย้อนหลังห้าเกมหลังสุดเรียกได้ว่าไม่ต่างจากฝั่งชิลีมากนักชนะสองเสมอหนึ่งและแพ้สองเกมเกมนั้นล่าสุดคือการเปิดบ้านเฉือนโบลิเวียมา หนึ่งศูนย์ ขณะที่การทำเงินไม่ดีเลยครับเข้าเป้าหนึ่งเจ๊งราคาไปสี่สกอร์รวมลากออกต่ำ under ทุกนัดการพบเจอกันที่ผ่านมาครับสิบครั้งหลังไม่เสมอกันเลยนะครับต้องมีผลแพ้ชนะฮะโดยที่ชิลีชนะไปหกปารากวัยชนะสี่ครั้งสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันนะครับเป็นทางด้านชิลีเฉือนชนะสามประตูต่อสองในส่วนของเรทราคาแฮนดิแคปครับราคาเปิดชิลีต่อครึ่งลูกล่าสุดไม่มีการขยับเปลี่ยนแปลงส่วนของค่านำผลตอบแทนก็แทบจะไม่ขยับเช่นเดียวกันตอนนี้ภาพรวมฝั่งของชิลีนั้นจ่ายน้อยกว่าสกอร์รวมสูงต่ำอยู่ที่สองลูกย้อนกลับไปดูเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับสถิติห้าเกมชิลีเข้าเป้าสามเจ๊งสองปารากวัยเจ๊งไปสามเข้าเป้าสองสกอร์รวมที่เรทสองลูกควบนะครับทั้งสองทีมลากออกต่ำ under ส่วนใหญ่เกมนี้ครับส่วนตัวจะมองว่าเป็นเกมที่สูสีแล้วก็คาดการได้ยากด้วยการที่ทั้งสองมีผลงานขึ้นขึ้นลงลงไม่ต่างกันส่วนตัวแล้วแอบมองว่าเป็นบอลที่เข้าข่ายบอลสามหน้าได้เลยนะฮะแต่อย่างไรก็ตามครับด้วยการที่ทีมชาติปารากวัยครับเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ดีตอนนี้จากสถิติครับออกไปเยือนมาแล้วสิบสี่เกมเยือนคือตัวเลขต่อเนื่องที่พวกเขาสะกดคำว่าชัยชนะไม่ได้ครับหลังจากที่นัดหลังสุดคือการบุกไปเชือดเอาชนะเวเนซุเอลามาได้ ศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่ปี สองศูนย์ ครับแถมผลการแข่งขันก็มักจะหนักไปทางแพ้บวกกับชิลีครับถือว่าเป็นชาติที่มีผลงานในรังเหย้าที่ไปวัดไปวาได้ถึงแม้ถ้ามองในเรื่องของการทำเงินจะไม่ค่อยดีนักก็ตามก็บอกตามตรงครับคู่นี้นะฮะ ถ้าใครเน้นชัวร์ ข้ามไปเลยครับส่วนสายระทึกรับความเสี่ยงได้สูงมาครับจัดตามเจมวางเป้าไปที่ชิลีในบ้านพวกเขาเก๋ากว่าเกมเยือนปารากวัยแย่ครับ แพ้แน่ๆท้ายสุดน่าจะเป็นฝ่ายที่ปราชัยกลับบ้าน สรุปตามนี้ครับยิงเล็งชี้เป้าวัดไปที่ชิลีโดยเกมนี้ครับเจมติดดาวให้อยู่ที่ สามดาวครึ่งครับ เล็งบอลเด็ดคู่ที่เจ็ดครับคู่สุดท้ายประจำวันนี้ของเจมส์บอลเต็งเรา move กลับมาที่โซนเอเชียบ้านเรากับเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียไม่ไปไหนไกลครับทีมชาติของเราเองฮะทีมชาติไทยครับรับบทเจ้าบ้านพบเจอกับทีมชาติจีนทำการฟาดแข่งกันที่สนามราชมังคลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีฟอร์มผลงานภาพรวมนะครับห้าเกมหลังสุดทีมชาติไทยนะครับมีชนะสองเกมเสมอสองและแพ้หนึ่ง หนึ่งเกมความพ่ายแพ้คือการไปอุ่นเครื่องกับจอร์เจียเป็นการแพ้แบบหมดรูป แปดศูนย์ ขณะที่การทำเงินถือว่าใช้ได้ครับเข้าเป้าสองเจ้าสองหลุดแพ้ราคาหนึ่งเกมสกอร์รวมไปทางโอเวอร์มากกว่าฝั่งทีมชาติจีนครับห้าเกมหลังสุดแพ้สองชนะสองและเสมอหนึ่งภาพรวมทางเรานั้นดูดีกว่านะฮะทีมชาติจีนครับล่าสุดคือการพ่ายต่ออุซเบกิสถานหนึ่งต่อสองขณะที่การทำเงินก็เข้าเป้าแค่สองเกมเท่านั้นครับแพ้ราคาไปสามสกอร์รวมลากออกต่ำ under ส่วนใหญ่เพิ่งจะมาหลุดออกโอเวอร์ในนัดล่าสุดด้านสถิติปูมหลังครับแปดครั้งที่ผ่านมาทีมชาติไทยชนะสามทีมชาติจีนชนะสี่แล้วก็เสมอกันไปหนึ่งครั้งสุดท้ายล่าสุดที่พบเจอกันก็ปีหนึ่งเก้าครับวันนั้นไทยเอาชนะได้ ศูนย์หนึ่ง เรทต่อรองเกมนี้ครับราคาเปิดทีมชาติไทยเป็นฝ่ายต่อเสมอนะครับล่าสุดปรับตัวขยับมาอยู่ที่ต่อปปกระแสของผลตอบแทนฝั่งทีมชาติไทยปรับตัวเพิ่มขึ้นและฝั่งของทีมชาติจีนก็ปรับตัวค่าน้ำลดลงแต่ทางด้านของสกอร์รวมสูงต่ำนะครับอยู่ที่สองลูกควบสถิติเรทราคาเดียวกันย้อนหลังครับทีมชาติไทยเข้าเป้าสามเจ๊งสอง เป๊ะๆเหมือนกันกับทางฝั่งทีมชาติจีนเลยแหละครับขณะที่สกอร์รวมนั้นไทยไป under มากกว่าแต่ว่าสองเกมหลังทะลุออกสูงโอเวอร์ทีมเยือนจีนครับไปโอเวอร์ส่วนใหญ่ก่อนที่จะมาลากต่ำ under ในนัดล่าสุดวิเคราะห์เกมนี้กันเลยครับนัดแรกของรอบคัดเลือกของประเทศเรานะฮะถือว่าเป็นงานที่หนักเลยนะครับแต่ก็ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้ทัพนักเตะที่ถูกเรียกตัวมาในครั้งนี้ก็ถือว่าเต็มอัตราศึกฝั่งทีมชาติจีนเนี่ยผลงานที่ผ่านมาถือว่ายังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่อย่างไรก็ตามครับข้อได้เปรียบนะฮะที่เจมมองเห็นฝั่งทีมชาติจีนเนี่ยคือมีผู้เล่นที่มีรูปร่างที่สูงใหญ่มีความแข็งแกร่งครับการประทะกันโดยตรงเนี่ย ทีมชาติไทยเราเนี่ยน่าจะเป็นรองกับการที่ได้เล่นในบ้านของไทยนะครับคงจะไม่เน้นบุกแลกเพื่อทำประตูครับมองดูแล้วน่าจะค่อยๆเชื่อมเกมเท้าสู่เท้าให้มีความแม่นยำแล้วก็พยายามฉกฉวยโอกาสเข้าทำประตูแต่ที่ทางจีนนั้นมองว่าน่าจะเล่นแบบรัดกุมอาศัยจังหวะเสียบอลของทีมชาติไทยแล้วตัดบอลโต้กลับเร็วทักษะความฟิตความแข็งแรงของทีมชาติจีนนะฮะน่าจะเป็นจุดที่ทำให้เกมโต้กลับอันตรายแล้วก็เล่นงานทีมชาติไทยเราได้ครับเอาเป็นว่าเกมนี้ครับท้ายที่สุดเจมจะวิเคราะห์ชี้เป้าอย่างไรนะฮะเจมขออนุญาตคัดเป็นอีกหนึ่งคู่ วี ไอ พี ประจำวันนี้ครับเชิญทุกท่านไปตามกันต่อได้เลยที่ ไลน์ แอท ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี ทั้งหมดนี้ครับเล็งบอลเด็ดเจ็ดคู่พฤหัสสิบหกพฤศจิกายนมาแบบสั้นๆกระชับฉับไวสไตล์เจมส์บอลเต็ง ช่องทางการติดต่อกับเจมส์นะครับ ไลน์ ไอ ดี มีเครื่องหมายแอดนำหน้าตามด้วย ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี แล้วก็ขออนุญาตย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งให้กับอีกหนึ่งช่องทาง YouTube Channel ช่องใหม่ช่องนี้ของเจมส์บอลเต็งกันหน่อยนะครับ ต่อเนื่องด้วยการสรุปทบทวนแนวทางทั้ง เจ็ด คู่เด็ด สาม เกมแรกคัดยูโรนะฮะ แล้วก็ สี่ เกมหลังคัดบอลโลก เกมแรกครับ ยิงเล็งชี้เป้าไปที่เจ้าบ้านสโลวาเกีย ต่อเนื่องด้วยคู่ที่สองนะครับ ลักเซมเบิร์กกับบอสเนีย คู่นี้ยิงเล็งชี้เป้าให้วางทางสกอร์ต่ำ ถัดมาครับไปที่ทีมชาติมอนเตเนโกร ในส่วนของเกมคู่ระหว่างอาร์เจนตินาปะทะกับอุรุกวัยครับ คู่นี้เป็น วี ไอ พี ประจำวันนะครับ ใครอยากได้แนวทางคู่นี้ มาหาเจมส์ได้เลยครับที่ ไอ ดี แอท ไซน์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี เกมถัดมาครับยิงเล็งชี้เป้าวางไปที่โคลอมเบีย ซึ่งคู่นี้ครับแนะนำเพิ่มเติมให้วางสกอร์ต่ำ แล้วก็วางเป้าไปที่ทีมชาติชิลีนะครับ และเกมสุดท้ายคัดบอลโลกโซนเอเชีย ทีมชาติไทยของเราครับ พบเจอกับจีน เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่เจมส์อุบแนวทางไว้เป็นคู่ วี พี ประจำวันครับ วันนี้ทีมวางเป็นเจ้าบ้านทั้งนั้นเลยนะฮะ ใครชอบเห็นด้วยกับแนวทางคู่ไหนก็จัดตามกันได้เลยครับ ส่วนใครท่านไหนที่ยังไม่แน่ใจ ง่ายๆครับ รอรับแนวทางที่เด็ดจากเจมส์ทาง ไลน์ แอท ศูนย์ศูนย์เจ็ด เจ บี ท้ายที่สุดนี้ครับ ขอให้พรให้ทุกท่านร่ำรวยเฮงๆ มีความสุขกับชีวิตมากๆครับ